สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ โอเค วันนี้เรามี Tricky Trick อีกแล้วนะฮะ กับอ่าผมนะฮะ นายบาโคดคนเดิมนะฮะ โอเค วันนี้เรามี trick ของเอ่อ Hamachi นะฮะ หลายๆคนก็คงจะรู้นะฮะ ก็ trick คืออะไรเรามาดูกันเลย นี่นะฮะ อ่าสมมุติเราจะมาเปลี่ยน อ่ะ แบบว่าอยากจะเปลี่ยนไม่อยาก เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เราสร้างห้องมาแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วคราวนี้เราไม่อยาก ไม่อยากให้คนอื่น อะไรอะ ใส่รหัสอะ แบบว่ากลัวลืมอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ผมก็จะมีวิธีนะฮะ ก็คือการว่าจะแบบไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะฮะ แค่พิมพ์ชื่อห้องก็เข้าห้องได้แล้วนะฮะ โอเคเรามาสร้างห้องกันเลย สร้างห้องนะฮะ ผมจะเอาเป็น โอเค บาร์โค้ด จะจะเอ่อ Thailand Studio นะฮะ ตอนแรกเราก็ใส่ password ไปนะฮะ เพื่อจะสร้างห้อง จากนั้นเราเอ่อคลิกขวาที่ห้องที่เราจะเปลี่ยนนะฮะ password ก็คลิกขวามาที่ set accent นะฮะ นี่นะฮะ จากนั้นก็คุณก็จะเห็นเป็นหน้าต่างนี้นะฮะ คุณไปกดคำว่า request password to join network นะฮะ ติ๊กออกไปฮะ จากนั้นก็ set โอเค จากนั้นเพื่อนคุณก็สามารถเข้าห้องโดยไม่ต้องใส่ password นะฮะ โอเค วันนี้หมดแล้ว จะได้ถึงเวลาไปแล้วนะฮะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ